งฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขาสคาตาจาวิคาตาจาหิตาสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆาสาหังนิยาเทมิสาริรังชีวิตังจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจาริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวะเจนะวะเตยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเฆกุกัมมังปะกตังวยายัง ทำหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ โคปฏิคันหาตุอาจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป เดี๋ยวเปิดไปหน้า โอวาทปาติโมกข์ หน้า37เจอหรือยัง หน้า37เจอแล้วเนาะเด็กๆ หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยปนามาเส สัพพะพาปัสสะการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สาจิตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง คำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย